เนาะถูกไหม
ครับยี่สิบเจ็ด
เพิ่ง
แล้วก็ได้ครับเพิ่งยี่สิบเจ็ด
เพิ่ง
นะฮะ
เพิ่งยี่สิบเจ็ดเนาะไหนพูดถึงเอ่องานที่เพิ่งจัดไปล่าสุดหมูกระทะกับทะเล
ครับผม อ่างานที่เพิ่งจัดล่าสุดหมูเลบอกหมูกระทะสองนะครับผมก็
ใช่ อ่า
เพิ่งจัดไปเมื่อวานซืนนี้เองเป็นงานวันเกิดแล้วก็มีแฟนคลับเข้ามานิดหน่อยครับร้อยกว่าคนก็สนุกที่เป็นเหมือนได้เติมพลังทั้งตัวเองแล้วก็หลายๆคนที่มาก็หวังว่าจะได้ความสุขได้พลังงานดีๆกลับไปนะครับผมคือแบบวันนั้นมีความสุขมากเป็นวันเกิดที่ได้มาเจอแฟนคลับด้วยแล้วก็ได้มาร้องเพลงเล่นกันกับแฟนคลับแฟนคลับก็ร้องเพลงให้ด้วยเติมพลังมากมีความสุข
นอกจากแฟนคลับเห็นมี guest มาด้วยหลายคนเลยมีใครบ้าง
ใช่ก็มีอย่างพีคหนังหน้าโรงมีพี่คชานนทนันท์ทอมมี่สิทธิโชคมีพี่เพิร์ธ
อ่า อ่า อ่า
ขาประจำอยู่แล้วฮะก็มาร่วมร้องเพลงโชว์กันเล็กๆน้อย
อ่า อ่าแล้วอย่างวันเกิดปีเนี้ยเห็นมีแฟนๆจัดโปรเจกต์ให้หลายๆอย่างได้ตามเก็บบ้างไหม
ๆครับผม ยังนะเดี๋ยวผมจะหาวันไปแบบหาวันไปตามเก็บแบบวันเดียวเต็มๆเลยอะไรเงี้ยครับผมก็มีเดี๋ยวมีถ่าย
เออ
vlog มีอะไรมาให้ดูกัน
อ่าก็คือแฟนๆคาดหวังเลยนะว่าจะไปเก็บครบทุกที่โอ้ย
ครับผม
นอกจากเรื่องวันเกิดแล้วอยากให้พูดถึงเรื่องซีรีส์หน่อยเหมือนซีรีส์เพิ่งเอ่อซีรีส์ on ไปหลาย อี พี แล้วแฟนๆรอชมว่าเมื่อไหร่คู่เต็มๆของเราจะออกมา
WAROFY
อืม
เอ่อจริงๆคือ WAROFY เนี่ยจะเป็นทั้งหมดสี่เรื่องเรื่องละห้า อี พี ใช่ไหมครับผมตอนนี้เพิ่งเริ่มเรื่องที่สองเป็น อี พี ที่หกของ WAROFY ก็เรื่องของผมเองอ่ะจะค่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าไปเน้นหนักตอนท้ายเรื่องเรื่องที่สามเรื่องที่สี่จะค่อนข้างมีเรียกว่าไม่
อ่า
spoil เป็นเรื่องที่ตัวเองค่อนข้างไปลงมีผลกับนักแสดงคนอื่นมากกว่าฮะ
อ่ะอยากให้พูดถึงมิวคู่จิ้นของเราหน่อยแฟนคลับชมว่าแบบเอ้ยเคมีเข้ากันมากเลย
จริงๆวันนี้จะมาด้วยกัน
อ่ะอยู่ไหน
เอ่อ
อยู่ไหน
สองขีด
สองขีด
อ่าก็น้องมิวก็ต้องพักรักษาตัวก่อนเพราะว่าช่วงนี้ก็ติดโควิดกันอยู่นะครับผมดีนะไม่เจอกันก่อนหน้านี้
อ่า ก็คือจะไม่เจอทะเลวันนี้
ฮะ ใช่วันนี้ก็จะไม่ได้เจอมิวครับผมถ้าเลไปเจอมิวมาก็อาจจะไม่ได้เจอเลเหมือนกัน
และการร่วมงานเป็นไงบ้าง
ดีครับผมคือมิวเนี่ยวันนี้เป็นงานแรกของเขาเรื่อง WAROFY ก็ดีใจที่เจอน้องเขาเพราะน้องเขาแบบเป็นคนตั้งใจมากว่าทำงานประจำแล้วด้วยก็มาเล่นซีรีส์ด้วยแล้วก็พกเอ่อเรียกว่า iPad มาทำงานตัวเองด้วยในกองซีรีส์ตลอดแต่ว่าก็เรียกได้ว่าตั้งแต่วันแรกที่เจอเขาดูพัฒนาขึ้นเยอะและเร็วมาก
อ่า
จนวันสุดท้ายเนี่ยก็อยากให้เห็นผลงานของน้องๆน้องก็ตั้งใจมากจริงครับผม
อ่ะเหมือนเห็นแวบๆว่ามีฉากจงฉากจูบอันนี้เป็นครั้งแรกของทะเลเลยเปล่ามันดู
ไม่ใช่ครั้งแรกฮะแต่ว่าไม่เคยเล่นแรงขนาดนี้
แรงที่นี้ขนาดไหน
ครับผม ก็แรงกว่าที่เคยอะครับผมต้องดูกัน
เออที่เคยมันขนาดไหนนะ
อันแต่แต่ที่เห็นน่าจะเห็นใน Director Cut มากกว่าเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง
อ่า แปลว่าถ้าสมมติอยากจะดูต้องไปดู
เอ่อถ้าอยากดูซีรีส์ WAROFY นะครับฝากติดตามที่ เอ เอส Play ครับทุกวันอังคารดูฟรีทุกเครือข่ายเวลา ห้าทุ่มตรงครับแต่ว่า Director Cut เนี่ย สามทุ่มตรงครับผม
อ่ นอกจากเรื่องซีรีส์แล้วเรื่องนักร้องตอนนี้เหมือนช่วงนี้เราจับไมค์ร้องเพลงบ่อยขึ้นเจนเวทีขึ้นแล้วไหมนะ
ฮะ ก็ชินขึ้นตื่นเต้นน้อยลงนี่เดี๋ยวก็จะร้องตรงนี้เหมือนกัน
อ่า
ครับผมก็ เรียกได้ว่าสนุกกับการร้องเพลงแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีโปรเจกต์กับค่ายเพลงมีเพลงอะไรออกมาให้ติดตามกันครับผม
อย่างวันนี้มีจะมีโชว์อะไรตั้งใจจะโชว์อะไร
มีครับวันนี้ผมจากเอ่อแล้วก็ผมแล้วก็นักแสดงจาก WAROFY ทุกคนเนี่ยก็มีเตรียมโชว์มาหลายเพลงเลยก็เดี๋ยวรอดูกันได้ประมาณบ่ายสองอะไรเงี้ยแหละครับผม
มีส่วนร่วมในโชว์ไหมเล
ฮะ
มีส่วนร่วมใน
เดี๋ยวรอดูฮะ
เออไม่ spoil ด้วย
ไม่ spoil
ครับ
อ่าเราเริ่มรักการร้องเพลงแล้วเออมันคาดหวังว่าจะ
ด้วย
สานต่อไปยังไงอีกไหมในอนาคตมีอะไรไหม
ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้เลยก็เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ cover มีเพลงอะไรออกมาแล้วก็มีโปรเจกต์กับค่ายเพลงอีกก็ต้องรอติดตามกันเพราะว่ายังบอกได้ไม่เยอะนะฮะก็รอติดตาม
แนวไหนแนวไหน
อะไรนะ
เป็นแนวไหน เออดูแบบว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกอ่าแนวแนว ปกติที่ชอบร้องครับ แต่ทำเป็นเพลงตัวเอง
แปลว่าทุกคนรู้
นะ
พูดถึงที่เลความรู้สึกที่มางาน charity วันนี้เป็นยังไงบ้าง
ดีใจครับผมอย่างแรกเลยคือดีใจที่แบบได้มาเจอแฟนคลับใช่ไหมแล้วก็แฟนคลับของคนอื่นบ้านอื่นด้วยถือว่าให้การตอบรับดีมากแล้วก็เจอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักแสดงด้วยเหมือนแบบเป็นวันรวมญาติ ฮะอีกแล้วนะครับผมเจอคนหน้าเดิมๆคุ้นๆแล้วก็ดีใจที่ได้มาทำกิจกรรมอะไรดีๆสนุกๆแล้วก็ให้ประโยชน์กับสังคมด้วยครับ
ปกติในทำอะไรอย่างนี้บ่อยปะ
อะไรนะฮะ
ได้ไปงานอะไรแบบนี้บ่อยไหมเพื่อสังคม
งานเพื่อสังคมแบบเนี้ย
โอ้ไม่ค่อยได้ไปเลยครับผมปกติจะเป็นงานแบบร้องเพลงอย่างเดียวอะไรเงี้ยครับผม
อันนี้ก็คืองานแรกๆเลย
ใช่ใช่
ฝากฝาก
ครับผม
ฝากช่องช่องทางของเราไม่ว่าจะเป็น gaming
อ๋อ
เกมอ่าใดๆ
ฮะ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมกลับมา stream เกมแล้วนะครับผมที่เพจ Leyo ครับแล้วก็ YouTube Leyo เริ่มกลับมาลงคลิปแล้วนั่นเองฮะแล้วก็ฝาก War of Y ด้วยครับผม on ยาวยันสิ้นปีเลยครับผม โอเคนะ ครับผมครับครับ